งส้ม คือสีไม่เหมือนกันแล้วก็รอยเสี้ยนไม้ก็ไม่เหมือน
อืม
ถ้าเป็นทางกระบี่รอยเสี้ยนไม้จะสั้น
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นทางหาดใหญ่รอยเสี้ยนไม้จะยาว ทางยะลาเนี่ยมารอยไม้ รอยเสี้ยนไม้จะยาว
ลุงเป็นเซียนแล้วนะ
โอ้ก็อยู่กับมันเกือบ20 ปีอ่ะ
อ๋อ
ก็อยู่
เซียนเจอเซียนไม้ยางพารา
นครเนี่ย 13 ปีอยู่หาดใหญ่5 ปีอ่ะ
ทำไม้ยางโดยเฉพาะเลย
ขายไม้ยางอย่างเดียวเลย
โอ้ย เจอเซียนแล้วค่ะ <chuckles>
แต่ตั้งแต่ทำงานมาผมกลับชอบขายน้ำมันปาล์มนะ น้ำมันปาล์มสนุกที่สุด เพราะมันเข้าได้ทุกวงการเลยอ่ะ
เป็น
ตั้งแต่พวก snack food นะ พวกบะหมี่พวกนมข้นหวาน พวกมาการีนพวกนี้ใช้น้ำมันปาล์มหมด
อ๋อ
แม้แต่จาระบีขาวนี่ก็ใช้น้ำมันปาล์ม อย่างไม่ต้องอะไรอย่างนมข้นหวานนี่ไม่มีอะไรที่เป็นนมเลยนะ
เอาจริงลุง
นี่ ก็ถึงบอกห้ามเลี้ยงเด็กไง
เอา
มันมี
<chuckles>
น้ำมันปาล์มก็เรียก palm oil ปาล์มแล้วก็เป็น fatty แล้วก็เป็น butterfat น้ำตาลทรายน้ำสี่ตัวเองนั่นแหละคือนมข้นหวานแล้ว
เอ้ามันไม่ได้มาจากนม
โอ้ยไม่มีเลย ไม่มีส่วนผสมกับนมเลย
เอา <chuckles>
ถึงบอกถ้าเลี้ยงเด็กเมื่อไหร่ก็แกน อย่างนมข้นจืดก็แค่ไม่มีน้ำตาลทราย
อ๋อ
นั่นก็คือนมข้นจืด
แต่มันคือนมไหมคะลุง
แต่ ไม่ใช่นม
นมข้นจืดก็ไม่ใช่นม
ไม่ใช่นม
อ้าว
คือมันไม่มีแล้วก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นแค่สารอาหารปรุงแต่งแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อ้าว โอเค
ประโยชน์นี่คือศูนย์
<chuckles> ว่าลุงทำตรงนี้มากี่ปีอะคะเกี่ยวกับน้ำมันปาล์ม
อยู่น้ำมันปาล์มนี่5 ปี
5 ปี แล้วทุกคนเข้าใจมันคือนมทั้งสองอย่าง
ว่าไม่ใช่อย่างมาการีนนี่เขาทำจากปาล์มก็เรียก palm stearin
อ่า
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เนยนะ มันคือได้จาก ปาล์ม ที่เขาบอกมาการีนมาการีนมาการีนนั่นแหละคือ เนยจากน้ำมันปาล์มเนยจากพืชไม่ใช่สัตว์
อ๋อ จ้ะแล้วมันอันตรายไหมคะ
แต่ถ้าเนย ฮะ
จากพืชเนี่ย ที่
ก็ไม่อันตรายนะมันเป็น
เขาบอกไขมันทรานใช่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ถามว่ามันก็ทานได้นะ
อ่า อืม
ไม่ต้องอะไรคุณกิน KFC อะไรพวกนี้อย่าง KFC ที่ผมเป็นคนเอาเข้าไปขายนะ
จ้ะ
ตอนที่เขาเอามาใหม่ๆเนี่ยเขาเป็น ทำจากถั่วเหลืองเอามาทอดปลาไก่เนี่ย ใช้เป็นไอ้น้ำมันถั่ว แต่ในฝรั่งเขาบอกว่ามันมีอะไรแค่ละ nutty มันเหม็น
อ๋อกินหืน
ก็เลยมาใช้น้ำมันปาล์ม
อ๋อ
ไม่ต้องอะไรอย่างไอศกรีมวอลก็น้ำมันปาล์ม เขาเอาน้ำมันเขาเอามา homogenize ไงฮะ เอา palm oil เนี่ยเรามาเอามา homogenize พอแล้วเสร็จแล้วก็ ใส่พวกไอ้ครีมลงไปแล้วก็แค่นั้นเอง
เอ้า แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ล่ะคะ
ก็ไม่มี
<chuckles>
ไอศกรีมก็ไม่มีประโยชน์
ตายแล้ว <chuckles>
มันหวานอย่างเดียวแล้วใส่น้ำตาลทราย
เอ้า เก็ตเลย ลงความรู้เยอะจัง
สบู่นี่ก็ทำจากน้ำมันปาล์ม
อ่ะ
สบู่ที่เราฟอกตัวกันเนี่ยที่เป็นก้อนน่ะ
จ้ะ
นั่นน้ำมันปาล์มนะ ทำจากแค่ palm stearin กับ fatty acid สองตัวผสมกัน
อ๋อ แล้วเอาไปถูแล้วมันก็เลยดึงน้ำมันจากร่างกายก็เลยทำความสะอาดอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ไม่ ก็คือสบู่คือด่าง
อ๋อ
ด่างเนี่ยมันจะทำไอ้กับผิวเราไงฮะมันก็จะทำให้สะอาด
อ๋อ
แต่ใช้สบู่นะ คำนึงแต่เจ้ากลิ่นพอถ้าเราชอบกลิ่นไหนใช้อย่างนั้นเพราะมันสูตรเดียวกันหมด
อ๋อ
เพราะอย่างตอนผมขายคอลเกตเนี่ยเขาก็คอลเกตมันก็เอาของยูนิ ยูนิก็ทำพวกไอ้ อะไรอะพวกลักพวกอะไรพวกนี้ไงฮะจะเป็นของยูนิ
จ้ะ
ก็ไม่ต้องอะไรอย่างยูนิลิเวอร์เนี่ย ที่กระบี่เนี่ย3 ใน 4ของจังหวัดกระบี่อ่ะเป็นของยูนิลิเวอร์
3 ใน 4
เพราะว่า เขาทำทุกอย่างเนี่ยทำมาจากปาล์มหมด
โอ้โห
เขาเลยเป็นเจ้าพ่อ
อ๋อหนูเอาไปเผยแพร่ได้ไหมความรู้ตรงเนี้ย
<laughs> ได
ขอบ้คุณค่ะ <chuckles> ลุงมีความรู้เยอะจัง <chuckles>
ไม่ผมอยู่ฝ่ายขายไม่แต่ผม ตอนจบใหม่ๆผมยังขายเครื่องมือแพทย์เลยนะ
เอาอีกแล้ว
จริง แต่ขายเครื่องมือแพทย์ได้8 เดือน
อ๋อแค่8 เดือน
<laughs> แต่ขายแต่สนุกขายเครื่องมือแพทย์ก็ขายพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำฟันไงฮะพวก
อ๋อ
เครื่องกรอฟัน
จ้ะ
พวก RGA พวกนี้ พวกสำลี
อืม ถ้าไม่ได้ชวนคุยไม่รู้เลยนะเนี่ยคลังความรู้
<laughs>
<chuckles> ดีจัง <chuckles>
ตอนนี้มันแก่แล้วไงมันก็เลยใช้ความรู้ไม่ได้ละ
<chuckles> แต่ความรู้แน่นมากเลยค่ะ ความรู้เรื่องไม้ยางนี่เรียกว่าเซียนเลย <chuckles>
ไม่คือไม้ยางอยู่กับเขามานานไง
จ้ะ
แล้วเสร็จแล้วผมก็เปิดร้านเนี่ยที่แฟชั่นไอแลนด์ ก็ที่เจ๊กเนี่ยเปิดที่แฟชั่นไอแลนด์เปิดที่
ลงทุนไปกี่ล้านนะคะ
พระรามเก้าหลายร้าน
หลายล้าน
แล้วก็ที่ จบพระรามเก้าตรงตึกไทยแลนด์เฟอร์นิเจอร์มาร์ท
อื ม
แล้วก็ไปที่ภูเก็ตก็นี่ที่บิ๊กซีโลตัสแล้วก็โฮมโปรหน้าวัชโร
อืม
เจ๊
เปิดหลายสาขาด้วยเหรอคะ
หกสาขา
โอ้โฮ <laughs>
เลยไม่เหลืออะไรเลยเป็นหนี้แบงก์ก็เลยต้องขายบ้านขายทุกอย่าง
เออ
เพื่อใช้หนี้แบงก์
อืม จ้ะ
เพราะว่าผมไม่คนว่าไม่อยากเป็นหนี้ใคร
เออลุงก็เลยเคลียร์ให้หมด
เคลียร์หมด
แล้วก็มาออกรถ <chuckles>
อืม
แล้วก็ขับรถ
รถนี่ได้เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> สลามสิน
ฮะถูกเหรอคะ
ไม่ใช่ก็พอดีผมมีสลามสินอยู่100 ใบไง
อ๋อ
ก็คือเอาเนี่ยแล้วก็ไป ก็คืนให้ออมสินเนี่ยเสร็จแล้วได้เงินมันก็500,000นะดาวเขาอะ
อา
เพราะคันนี้ตอนซื้อจากราชารถตู้นี่1.5 ล้านไง
อาจ้ะ
ก็จัดไฟแนนซ์ล้านหนึ่งแล้วก็
อ๋อลุงก็ผ่อนเอาอย่างเงี้ยเหรอคะวิ่ง ตอนนี้หมดหรือยังคะ
โอ้ยหมดตั้ง3 ปีแรกก็หมดแล้ว
3ปีแรกก็หมดแล้วพอขับรถ
เพราะผมผ่อนแค่36 งวดไงแต่ว่ามันผ่อนหนัก
อือ อ๋อ
ผ่อนเดือนนึงก็24,000อ่ะ
อืมแล้วขับรถก็คือรายได้เอามาผ่อนเหลือสบาย
แต่ตอนนั้นพอเกิดผมได้เต้นทัวร์จีนเนี่ย ถ้าไม่ได้ทัวร์จีนผมก็คงผ่อนไม่หมด
อ๋อ เออ
คงให้เขายึดอะ
ตอนนั้นจีน
โอ้เยี่ยมมาก
เมื่อ 5ปีที่แล้วมั้งคะ
ใช่
ที่ว่าหนูทำงานโรงแรมเหมือนกัน
โอ้ลงแล้วเอ้ย
คือปีกัสทัวร์ อะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามาแบบพาคนจีนมากระหน่ำไทยมากเกาะช้างนี่บูม
ใช่ ใช่ ก็เนี่ยไม่ต้องอะไรนะอย่างไปตลาดน้ำอัมพวาเนี่ย
จ้ะ
ผมพาทัวร์จีนลงเนี่ย ได้ละค่าเรือ ค่าเรือก็ได้สมมติจีนไป10 คนนี่นะเขาเอาเรือสองลำนะ
อ๋อ
คือจริงๆเรือลำหนึ่งมันก็ได้10 คนน่ะแต่ว่าจีนไม่ใช่จีนมันจะเอาทั้ง
<chuckles> อยากนั่งสองลำ
ต้องสองลำ
สบายสบาย
แล้วลำหนึ่งผมได้1,000 กว่าบาทอ่ะ
เออ
ค่าน้ำนะ
จ้ะ อ๋อเขาดูแลคุณลุงหมดเลย
คือ ขี่ช้างผมก็ได้
<chuckles>
แม้แต่ถ่ายรูปผมยังได้เลยนะ ลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็น่าซื้อเนี่ยผมได้ละ50 บาท
อ๋อ
ถึงว่าโอ้ทัวร์จีนนี่โอ้
เงินดี
ดีพาไปกินข้าวก็ได้พาไปยิงีปืนก็ได้ทิปดีด้วย
ดิบด อืม
ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าจีนที่มาจาก เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพิเศษนะ
จ้ะจ้ะ
อย่างเซินเจิ้นชูไห่เซี่ยงไฮ้กวางโจว ฮ่องกง พวกนี้นี่แล้วอย่างเป็นพวกจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้
เงิน จ้ะ
แต่ถ้าเป็นพวกกวางตงพวกเฉินเออ พวกเนี้ยจะพูด เสฉวนอะไรพวกนี้จะพูดอังกฤษไม่ได้
เออ
ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นจีน เศรษฐกิจพิเศษมา โอเคไม่ต้องมีล่ามเดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาลุงพูดภาษาอังกฤษได้
นิดหน่อยก็สื่อพอรู้เรื่อง
เอาสื่อความได้
นะพอเขา
เมืองจีนเขาก็สวยหนูเคยไปมาครั้งหนึ่ง
โอ้ยผมไปบ่อยเลยผม
เหรอคะหนูไปเมืองกุ้ยหลินคุณลุงไปอะไรอะคะ
อ๋อเพื่อนไหนก็ไป
กุ้ยหลินสวย
เพราะไม่ต้องอะไรอย่างผมขายอยู่ไอตอนเขามหาชัยเนี่ยที่นครเขาก็ส่งผมไป
อืม
เมืองจีนไปดูไปกับ คนจีนที่อยู่ทางโน้นที่อยู่กวางโจวใช่ไหมแล้วก็
จ้ะ
ไปกับ เกียร์สันไอ้ที่อยู่มาเลเซีย
เออ
ไปกันสามคน ไปขายไม้ที่เมืองจีน
อ๋อ <chuckles>
แล้วผมก็เคยไปอิตาลีไปเนี่ยไปพอดีบริษัทเขาทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไง
จ้ะ
เสร็จแล้วก็ให้ผมไปบริษัทจัตโต้
อา
ไปดูเฟอร์นิเจอร์
ไปดูงานเที่ยวแบบเที่ยวฟรีๆ
ไปดูงาน โอ้แต่ไปอิตาลีไม่ได้เที่ยวเลย
หนู ไปอิตาลีมาแล้วด้วยเหรอคะ
ดูโรงงานอย่างเดียวจริงๆ พอดูเสร็จมันก็ให้กลับ <laughs> โอ้ยโหดร้ายมาก
<laughs> อ๋อ ไม่ได้เที่ยวเลย
ไม่ได้เที่ยวเลย
ดีจังประสบการณ์ชีวิต
แต่ อยากไปเวนิสนะโอ้ตั้งใจเดี๋ยวจะไปเวนิสที่ไหนได้ไม่ได้ไป
อืม
บริษัทให้กลับผม
<chuckles>
กลับเผือง <laughs> ดูงานเสร็จรีบกลับเถอะ
จ้ะ โอ้ชีวิตคุ้มแล้วค่ะ60เท่าไรคะ
64
เที่ยวก็หลายประเทศแล้ว ทำงานก็ผ่านมาเยอะแล้วอะ สุดยอดเลย
แต่มาลำบากตอนแก่เนี่ย
มันก็ไม่ลำบากนะคะนั่งขับรถทำใจให้สบาย
โอ้ ลำบากนะ
ลำบากนะคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนก็ต้องออกจากบ้านละ
อ๋อ
เพราะต้องมารอเพราะตี 2เขาต้องไปแล้วไง
อาจ้ะ
เลยบอกว่าแวะไม่ได้เลยเพราะต้องพักผ่อนก่อน
แล้ว เวลาพักก็อ๋อถ้าพักไม่พอด้วยอายุด้วยแล้วขับรถระยะ
ใช่ถูก
ทางไกลด้วย
แล้วพรุ่งนี้มันต้องไปโรงงานที่ปลวกแดงไง
อาจ้ะ
คือเป็น คือเขาไปตรวจสุขภาพอ่ะเอาพวกคุณหมอไปตรวจสุขภาพ ให้อ่ะ
อ๋อ
เพราะตามกฎหมายแรงงานต้องโรงงาน โรงงานนี้จะต้อง ให้พนักงานตรวจสุขภาพปีละสองหน
อา
เนี่ยผมก็พาพวกนี้ไป
แล้วเขาก็หาคุณลุงนะคะไปลุถ้าหากเขาโทรติดต่อให้คุณลุงรับส่งพนักงานเขา
ฮะ ใช่
อืม
ไม่ไปแต่พรุ่งนี้ไปคือรับคุณหมอไป
อ๋อ
แล้วคุณหมอไปตรวจ
จ้ะอ๋อรับคุณหมอจากกรุงเทพเหรอคะ
ใช่ไป
พาไปโรงงานที่ปลวกแดง
ใช่ ไปพอตรวจเสร็จ
เพื่อไปตรวจโรงงาน
ไม่ตรวจพนักงานเนี่ย
ตรวจพนักงานในโรงงาน
ตรวจก็พนักงานในโรงงานเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็รับกลับกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ แล้วคุณลุงได้เข้าสังกัดใครไหมคะรถตู้เนี่ย
ไม่เข้า
คือ
ไปใครจ้างก็ไปหมด
ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
เออได้ได้
0 0
จดกด
ไม่ต้องจดหนูอัดคลิป <chuckles>
อ๋อ 0081
081
915
915
1990
1990คุณลุงอะไรคะ
โอภาสครับ
โอภาสนามสกุล
นิธิวัฒนะเลิศ
นิธิวัฒนเลิศชื่อนามสกุลเพราะมากเลย <chuckles>
ไม่เพราะคนจีนไง
อ๋อ
ผม
แล้วเมื่อก่อนแซ่อะไรอะคะ
แซ่หว่อง
แซ่วอง
ผมกวางตุ้ง
อ๋อ หนู
คือพ่อกวางตุ้งแต่แม่ไทยไง
หนูทวดก็อพยพจากเมืองจีนเหมือนกันเห็นกงเขาเล่าให้ฟังให้แม่ฟัง
อ่า ผมกงอังกฤษนี่ จีนแท้ๆ
ใช่ค่ะ รุ่นก่อนกงอะพ่อของกงอะเขาเป็นคนจีน ขอบคุณนะคะวันนี้ความรู้มากมาย